การละเมิดทางเพศ คือพฤติกรรมที่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นในเรื่องเพศ หลอกลวง เอาเปรียบ ไปจนถึงบังคับ ซึ่งเด็กที่มีความพร้อมรับมือน้อย มักตกเป็นเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเพศไหน ฟังดูแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นทางออนไลน์ได้เลยใช่ไหมครับ แต่มันเกิดขึ้นได้ เพราะแค่คำพูดผ่านการพิมพ์ก็ละเมิดได้แล้ว และมันยังนำไปสู่การมองผ่านรูป ผ่านกล้อง ไปจนถึงเป็นช่องทางติดต่อนำไปสู่การนัดพบเจอตัว และลงมือกระทำ ลองมาดูกันว่า เดี๋ยวนี้อาชญากรล่วงละเมิดทางเพศเด็กออนไลน์ได้อย่างไร Sexting การพูดคุย รวมทั้งรับส่งสื่อทางเพศที่ไม่เหมาะสม ตั้งแต่ส่งข้อความแชทลามก พูดจาแทะโลม ส่งเสียงส่อไปในทางเพศ ส่งสื่อต่างๆ รูปโป๊เปลือย วิดีโออนาจารร่วมเพศ ไปจนโชว์อวัยวะเพศผ่านกล้องให้เด็กดู แล้วยังขอให้เด็กทำตาม ส่งกลับให้ด้วย ซึ่งเด็กบางคนก็ให้ และหลุดไปสู่วงกว้าง Cyber Grooming คือผู้ใหญ่หรือรุ่นพี่ที่ใช้ช่องทางออนไลน์ ค่อยๆสานสัมพันธ์กับเด็ก จนเชื่อใจ อาจมีการให้เงินหรือสิ่งของ เข้ามาทำความรู้จักตีสนิทกับครอบครัว เป็นผู้ใหญ่ใจดี แต่ก็เพื่อล่อลวงเด็กไปละเมิดทางเพศ แล้วถ่ายคลิปไว้ข่มขู่ เผยแพร่หรือขาย เลวร้ายสุดอาจเจอพวกค้ามนุษย์ จากการสำรวจเด็ก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบห้า คน มีเด็กโดน sexting สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน แต่เด็ก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังคุยต่อ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน ออกไปเจอคนที่รู้จักจากออนไลน์ มี หกสิบหก คนถูกทำอนาจารละเมิดทางเพศ ห้าสิบสี่ คนถูกถ่ายภาพ คลิปเอาไปเผยแพร่ เราต้องฝึกให้เด็กๆ รู้จักตั้งค่าความเป็นส่วนตัว สื่อโซเชียลมีเดีย ไม่เผยข้อมูลส่วนตัว ระวังคนแปลกหน้ามาขอคุย ขอแอด โดยเฉพาะเมื่อมีการเสนอจะให้อะไร ให้ออกไปเจอ เมื่อเจอการละเมิดต้องหยุด ตั้งสติ บล็อก และบอกผู้ใหญ่ ซึ่งก็ควรเอาใจใส่ดูแลเด็กอยู่เสมอ ถ้าเกิดเหตุร้ายแรงให้แจ้งความ โดยรวบรวมชื่อ Account ของผู้ส่งข้อความ เก็บข้อความสนทนา รวมถึงรูปภาพ หรือวิดีโอทางเพศ เพื่อเป็นหลักฐาน นำส่งตำรวจไซเบอร์ด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีความผิด เพราะเด็กคือเหยื่อที่โดนโน้มน้าว ชักจูง ล่อลวง เพราะการละเมิดทางเพศเด็กออนไลน์เป็นอาชญากรรม ที่เราต้องช่วยกันหยุดยั้ง